You can eat shit and fucking die, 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 die.
พามาดู
พบกับรายการมึงส่งมากู
เอ้ยอันนี้เป็นช่วง
เออกูลืมกูก็รายการ
อันอันนี้
ครับพบกับพวกเรา
ช่วงช่วงช่วง
มึงก็เอาดิมึงกูส่งให้มึง
อ่าอันนี้เปิดช่วง อ่ะ
เอาดิ
พูดเลย
ช่วง <laughs> คัดคัด กูลืมช่วงอะไร
เฮ้ย ตอนนี้เข้าไปในคลิปด้วย ช่วง เค พี Paint พามาดู
พวกเราช่วง เค พี เพนพระ
ไม่เอามามาช่วง เค พี Paint พามาดู
เออกูว่าได้นะพวกเนี้ยช่วง เค พี เพนพามาดูครับ
ขออีกทีนึง ขออีกทีนึง
ช่วง เค พี เพนพาไปดู
ไม่ได้ยิน
ช่วง เค พี เพนพาไปดูครับ
นะครับสำหรับช่วงนี้ที่เราตั้งกันขึ้นมานะครับเพราะเราจะมาหาจุดดังแต่ละ สวรรคโลกแต่ละที่นะครับแล้วเราก็จะไปเสาะเสือกกับเขา
อืม
เขามาถ่ายรูปเราก็จะมาถ่ายกันมั่งครับ
เราก็จะมาอยู่เกะกะเขาอะฮะ
อ่าครับนั่นแหละครับอยู่เกะกะอยู่ไม่ให้เขาด่าไป ขอโทษครับ เป็นไรเพื่อน ไม่เอาเพื่อนไม่เล่นมุกไม่ดี ส่วนที่เราพามาดูนะครับมันก็เป็นส่วนทาง ที่เราจะไปโรงพยาบาลสวรรคโลกนะครับ มันจะ ของ
เออของครับ
ของ เป็นช่วงที่
โอเคโอเค
เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับก็จะมีใบไม้แบบนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับว่า
ปอนปอน
เออ
ว่าปีหนึ่งมันออกสักกี่ครั้งนะครับ ปล่อยให้ตรงปากหน่อยครับ
เออ
ออกมาแต่ดีก็จะมีคนมายืนถ่ายรูปครับเราจะพากันไปดูครับว่าเราจะไปเล่นอะไรกันนะครับมันจะมีอะไรให้เราเล่นบ้าง นะครับ เออเยอะแยะจริงๆเลยจัด แล้วจำอยู่
ไปดูกันเลย
อย่าดิ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
อ่ะ
ว่ากูเล่นให้ดู มึงมาพูดเดี๋ยวกูเล่นให้ดูมึงคอยดูกู
มึงก็พูดเหมือนไอ้นิวพูดนะ
คอย มึงคอยดูกูนะ
กูเริ่มก่อนนะ
ถึงข่าวกูแหละ <laughs> เร็ว
ครับ ผมเป็น ขนมมันเยอะ
มึงทีละอันเราค่อยๆยัดไปกันได้
ทีละอันเหรอ
เออค่อยๆค่อยๆแล้ว
เออ
มาครับตากล้อง
ก็เยอะขึ้นเยอะขึ้น
ตากล้องบอกให้ทีละอันนะครับ ไม่เป็นไร
หันกล้องหันมาอ่า
ครับ
ครับ
ผม อาตุลามาเรา โอ้ยเฮียตัวจริงเลย นี่ครับเราจะมาดูดอกไม้สีเหลืองนะครับ ข้างเลย เทศบาลอยู่ไหนนะครับ นี่ครับสาวครับผม ไปแล้วไปแล้ว จ้ะ
พูดดังๆ
วันนี้เราจะมาเปิดวงแล้วนะครับ เราจะมาเสนอคำว่าร้องเพลงคำว่าแค่คุณนะครับ ดอกไม้สีเหลืองนี่เกิดจากเด็กเงา เงา เงา เอา ผมมาปลูกไว้ของกูแล้ว เขาก็บอกว่าคือเหลืองก็ ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้
อ่าครับตกลงนะครับที่ผมพูดไปก็คือเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ มันเริ่มชักจะไร้สาระกันไปละไปดูกันเลยดีกว่าครับไป ไอ้สี่สาม
อ๋อครับ ไป